เนื้อหารายการนี้ผลิตจากความรู้และประสบการณ์ของอาจารย์สมเจตน์ แสงคำ ณ เวียงกำพูไม่ใช่โฆษณาชวนเชื่อไม่ได้เอาปืนจ่อหัวให้เชื่อ แต่ชมแล้วให้คิดวิเคราะห์แยกแยะเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของท่าน
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมอาจารย์สมเจตน์ แสงคำ ณ เวียงกำพู ฮวงจุ้ยบ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ 15 ได้แก่ บ้านเลขที่ 96 หรือ 69 นำ 9 บวกกับ 6 เท่ากับ 15 นำ 6 บวก 9 เท่ากับ 15 เช่นเดียวกัน บ้านเลขที่ 72/105 นำ 7 บวก 2 บวก 1 บวก 0 บวก 5 เท่ากับ 15 หากว่าบ้านของท่านเป็นบ้านเลขที่ 15 นั่นคือบ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ 6 ท่านต้องไปติดตามชมคลิปฮวงจุ้ยบ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ 6 ท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ ผมจะลงไปในเนื้อหาสาระที่ลึกขึ้น ท่านที่เพิ่งผ่านเข้ามาพบ หรือว่าเพิ่งแวะเข้ามาดู ผมอาจารย์สมเจตน์ แสงคำ ณ เวียงกำพูและนี่คือช่อง SomjateChannel อยากให้ท่านไปติดตามชมคลิปก่อนหน้านี้ ไปกด Subscribe แล้วก็ดูคลิปฮวงจุ้ยเลขที่บ้าน ชื่อฮวงจุ้ยเลขที่บ้านเลย อันนั้นเป็นปฐมบทของฮวงจุ้ยเลขที่บ้าน แล้วว่างหรือสะดวกก็ไล่เลียงมา ท่านจะชมคลิปนี้เข้าใจและเห็นภาพมากขึ้น บ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ 15 มักจะอยู่ใกล้กับสถานที่ราชการ หรือตึกขนาดใหญ่ เป็นตึกแท่งแหลมๆไม่ใช่ ต้องเป็นตึกขนาดใหญ่กว้าง ถ้าบ้านหลังนั้น เป็นบ้านที่มีหลายห้อง สมาชิกภายในบ้านมักจะมารวมกระจุกอยู่ห้องเดียว และห้องที่เหลือก็จะปล่อยไว้เป็นห้องว่างเปล่า แทบจะไม่ได้ใช้ประโยชน์ ผู้หญิงบ้านนี้เป็นคนที่คิดเร็ว เคลื่อนไหวเร็ว และห่วงใยหน้าตาคำนึงถึงความรู้สึกของคนรอบข้างมากกว่าความต้องการที่แท้จริงของตัวเอง กลัวคนนู้นเขาจะว่าเราสายตาที่เขามองมาเนี่ยเขาตำหนิเราไหมห่วงใยดูแลคนรอบข้างมากกว่าตัวเอง ส่วนผู้ชายบ้านนี้เป็นคนที่มีความสุขุม มีความละเอียดรอบคอบ มีเหตุมีผลและเช่นเดียวกันครับ เป็นคนใจดี พลังความหมายของหมายเลข 15 นั้น เปรียบเหมือนรถบริการสาธารณะง่ายๆเลยก็คือแท็กซี่นั่นแหละครับ คนนี้เรียกเอาก็ไป ส่งคนนี้เสร็จคนนี้เรียกก็ไปต่อ ดังนั้นผู้ที่อยู่อาศัยในบ้านหลังนี้ ทั้งสามีทั้งภรรยาทั้งผู้หญิงผู้ชาย มักจะห่วงใยความเป็นไปของคนรอบข้างมากกว่าตัวเอง บ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ 15 จึงเป็นเหมือนที่ทำการของกำนันผู้ใหญ่บ้าน คนนี้เดือดร้อนลูกถูกจับทำยังไงอะฉันไม่มีเงินประกัน มาขอยืมเงินประกัน คนนี้ไปสมัครงานแล้ว แต่เขาขอให้มีคนค้ำประกันหน่อย เจ้าของบ้านนี้เป็นข้าราชการช่วยไปเซ็นค้ำประกันให้หน่อย ไม่มีใครเลยช่วยฉันหน่อยนะ นึกว่าสงสาร เนี่ยสามีฉันกำลังจะล้มละลาย ถ้าหากว่าไม่มีเงิน 20,000 ตอนนี้ต้องโดนจับติดคุกแน่เลยเพราะไปตีเช็คไว้ เอาคนฉันไป นี่คือความหมายของคนบ้านเลขที่บวกรวมเท่ากับ 15 ครับ ทฤษฎีของฮวงจุ้ยเลขที่บ้านครับนำเลขที่มาบวกรวมกัน ถ้ากรณีที่มีผลรวมเป็นเลข2หลักก็บวกอีกครั้งหนึ่งการทำนายเพื่อที่จะนำมาสู่การแก้ไขจะใช้วิธีโยงกันไปโยงกันมาผมยกตัวอย่างให้ท่านเห็นภาพ บ้านเลขที่6ที่มาจากบ้านเลขที่6หรือบ้านเลขที่ที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ6ฟังแล้วงงไหมครับ บ้านเลขที่6ก็คือบ้านเลขที่6เราหยิบยกเลข6มาเลย ส่วนบ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ6ผมยกตัวอย่างไปบ้านเลขที่33อันนี้คือ6ที่มาจากบ้านเลขที่6หรือ6ที่มาจาก33อันนี้เป็นกรณีแรก บ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ15เช่นกรณีตัวอย่าง96 69 72/105 อันนี้บวกรวมเท่ากับ15นำ1กับ5มาบวกรวมกันอันผลรวมก็จะเป็น6อันนี้6ที่มาจากผลรวม15ส่วน6อันแรกมาจากบ้านเลขที่6หรือบ้านที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ6ถัดมาคือบ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ24เช่นบ้านเลขที่888บวกรวมเท่ากับ24นำ2บวกกับ4เป็น6เช่นเดียวกัน6 3อันเนี่ยครับ จะต่างพลังกันพลังจะต่างกัน บ้านเลขที่6เลยหรือบวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ6จะเป็นบ้านที่คำนึงถึงความสะอาด คนที่อยู่ในบ้านเลขที่6หรือบวกรวมเท่ากับ6นะครับอยู่แล้วไม่มีความสุข อยู่แล้วไม่มีความเจริญ บ้านหลังนี้พลังความหมายของเลข6นี้ จะเป็นบ้านที่ชอบความมีระเบียบ และหน้าบ้านก็เหมือนหน้าเรา เรารักษาดูแลเรา ต้องอาบน้ำประทินโฉมตัวเองก่อนที่จะออกไปสู่สังคมยังไง บ้านเลขที่6เขาก็ชอบอย่างนั้น โดยบ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ6หรือบ้านเลขที่6นั้น จะไม่คำนึงว่าใครจะมาชมฉันใครจะมาดู หมายเลข6นะครับเป็นหมายเลขของความสวย แต่บ้านเลขที่6ที่มาจากเลข6เลยหรือมาจากการบวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ6จะไม่คำนึงว่าใครจะมาชมฉันหรือไม่ชมแต่ฉันต้องดูดีเข้าไว้ฉันต้องสะอาดเข้าไว้ส่วนบ้านเลขที่ที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ15นั้นหมายเลข6ที่มาจาก15จะเป็นหมายเลขที่อยากให้คนเข้ามาชม ดังนั้นยอมทุ่มเททุกอย่างเพื่อให้คนเข้ามาชมมานิยมยกย่องความสุขของคนที่อยู่ในบ้านเลขที่ บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ15คือได้ยินคนเขาชมได้ยินคนเขาพูดถึงนั่นคือความสุข ของคนบ้านอยู่ในบ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ15ส่วนบ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ24บ้านนี้เป็นเหมือนนางสาวไทย ฉันต้องสวยหรูและดูดีดังนั้นบ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ24จึงเป็นบ้านที่มักจะจัดตกแต่งอลังการ และทำทุกอย่างเพื่อให้ผู้คนแวดล้อมนั้นมาชื่นชมในความมั่งคั่งในรถที่ฉันใช้ลัมโบกินี ในการตกแต่งบ้านที่โอ้โหหรูหราอลังการสไตล์หลุย นั่นแหละครับคือบ้านเลขที่บวกรวมเท่ากับบวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ24นี่คือความหมายของเลข6 3ลักษณะผมมาลงลึกในรายละเอียดนิดหนึ่งในการวิเคราะห์ ในการทำนายเพื่อนำไปสู่การแก้ไขนะครับ จะต้องดูตัวเลขประกอบด้วย เช่น บ้าน 96 หรือ 69 9 เนี่ยคือการเดินทางคือความเคลื่อนไหวส่วน6เนี่ยคือการหวนกลับ เวลาท่านเขียน6เนี่ยท่านจะหวนกลับเข้ามาหมายเลข6เป็นหมายเลขที่คำนึงถึงตัวเองส่วนหมายเลข9เนี่ยคำนึงออกไปข้างนอก ดังนั้นบ้านเลขที่96เจ้าของบ้านผู้อยู่อาศัยทั้งผู้หญิงผู้ชายจะขาดความเป็นตัวของตัวเองเพราะอะไร กำลังจะไปแล้วหมายเลข9ใช่ไหมฮะหมายเลข6กลับมา กำลังจะไปถูกเขาดึงมาเดี๋ยวมาคุยกันก่อนพอดีฉันมีเรื่องเดือดร้อนแต่ถ้าเป็น69ล่ะ69กับ96ต่างกันไหมต่างกันครับ6เนี่ยคำนึงถึงตัวเองส่วน9เนี่ยคำนึงถึงผู้อื่น ฉายภาพให้เห็นชัดๆคนที่อยู่ในบ้านเลขที่69ยอมช่วยคนอื่นเพื่อหวังว่าเวลาที่ฉันเดือดร้อนเขาคงจะมาช่วยบ้างคือช่วยในลักษณะที่คำนึงถึงตัวเอง แต่96เนี่ยบ้านเลขที่96เนี่ยช่วยโดยลักษณะที่คำนึงตัวเองน้อยมากคำนึงถึงความเดือดร้อนผู้อื่นก่อน แต่69เนี่ยคำนึงถึงตัวเองว่า ฉันช่วยเพื่อให้เขาชื่นชมฉัน ฉันช่วยเพื่อให้เขาไปโพสต์ในเฟซฉันช่วยเพื่อมีใครสักคนหนึ่งมาแอบถ่ายคลิปแล้วไปลงในเฟซฉันก็จะมีหน้าตาไปทำคลิปลงใน YouTube จะมีหน้าตาที่ได้รับการยอมรับนี่คือบ้านเลขที่69ท่านผู้ชมครับรายละเอียดตรงนี้ เป็นรายละเอียดที่ ผมเริ่มเจาะลึกเข้าไป และจากนี้ไปผมจะหยิบยก ตัวอย่างนี้เพื่อให้ท่านได้เห็นภาพ เราจะพูดกันถึงเลขแบบตัวต่อตัวและประกอบกับเลขผลรวมทั้งเลขที่บวกรวมครั้งเดียวและเลขที่ที่เรียกว่าเป็นการบวกรวมสุดท้ายท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านอยู่ในบ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ15การจะลดปัญหาการถูกเบียดเบียนนั้น ผมเรียนแนะนำในเบื้องต้นที่บอกว่าเรียนแนะนำเบื้องต้นคือบ้านแต่ละหลังเนี่ยหันทิศทางต่างกันเลขประกอบไม่เหมือนกันและดวงชะตาหัวหน้าครอบครัวต่างกันเบื้องต้น ให้ท่านปลูกไม้ดอกหลากสีสันหน้าบ้าน ไม้ดอกอายุสั้นเช่นคุณนายตื่นสายดอกพิทูเนียแพรเซี่ยงไฮ้ แล้วก็ผักกากรอง ในส่วนของผักกากรองเนี่ยครับอย่าปลูกเยอะ เพราะผักกากรองจะมีกลิ่นบางอย่างที่ดึงดูดงูเขียวเข้ามาอยู่ ปลูกกระถางน้อยๆกระถางเล็กๆและถ้าเป็นไปได้อยากให้ปลูกเป็นลักษณะของกระถางห้อยหน้าบ้าน เตรียมไว้2ชุดพิทูเนียเนี่ยจะเป็นไม้ดอกอายุสั้นที่อยู่ได้ไม่ยืนยาว พอต้องเตรียมไว้2ชุดว่าพอชุดเนี้ยเริ่มเหี่ยวเอาออกมาเอาชุดใหม่ขึ้น มันจะมีสีแดงสีขาวสีเหลืองสีแสดสีส้มเอาปลูกประดับ พลังความสวยงามตรงเนี้ยมันจะสอดคล้องกับความหมายของเลขที่15เลขที่6จะมีพลังที่ลดการถูกเบียดเบียนขอขอบคุณที่ติดตามชมครับถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์ ถ้าคิดว่าใช่และเป็นประโยชน์ก็กดแชร์ รักกันแน่ๆไม่เปลี่ยนแปลงอย่าลืมกด Subscribe ครับท่านที่ยังไม่มีหนังสือของผมครับ งานเขียนของผม13เล่ม13เรื่องคนอะไรไม่รู้เขียนหนังสือเยอะจริงๆ13เล่ม13เรื่อง สั่งซื้อวันนี้ที่สำนักงานราคา 1,000 บาทฟรีค่าจัดส่ง 081-700-8644 เช่นเดิมคลิปนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญร่ำรวยมั่งคั่งเงินทองไหลมาเทมา ขอขอบคุณและสวัสดีครับ